สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้าน Cheevit Cheeva สาขา The Circle ราชพฤกษ์แห่งนี้ครับ เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่กับบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง The Circle ราชพฤกษ์ขอแนะนำ3ร้านใหม่ ที่ไม่อยากให้คุณพลาดความอร่อยเลิศครับ เริ่มกันที่ร้าน Cheevit Cheeva เป็นร้านคาเฟ่ขนมและเครื่องดื่มจากเชียงใหม่ ที่เกิดจากความรักในการทำขนมของคุณแพรเจ้าของร้าน ที่ได้คิดค้นและพัฒนา จนมีเอกลักษณ์ของแต่ละเมนูที่ไม่เหมือนใคร เอาล่ะครับ ความอร่อยเลิศของขนมที่มาจากชีวิตจิตใจ จะทำให้คุณมีชีวิตชีวาขนาดไหน ขอเชิญแฟนๆรายการ และกูรูอาหาร คุณเรรพันธ์มาที่แหล่งรวมความสุขความสนุกความอร่อย ที่พร้อมพรั่งด้วยร้านค้าร้านอาหารมากมาย The Circle ราชพฤกษ์ครับ
วันนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้านและเจ้าของสูตรด้วยค่ะ คุณกันติชาสมศักดิ์คุณแพรขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมร้านเราจึงชื่อว่าชีวิตชีวาคะ
เพราะว่าขนมของเราค่ะ เมื่อทานแล้วก็คือมีชีวิตชีวาค่ะ แล้วก็การตกแต่งร้านก็เป็นสไตล์ของชีวิตชีวาค่ะ
เมนูแรกของชีวิตชีวาเลยค่ะ
ขอแนะนำเป็นตัวบิงซูบัวลอยซอสไข่เค็ม เป็นการผสมผสานกันระหว่างบิงซูกับบัวลอยซอสไข่เค็ม เป็นบัวลอย homemade ค่ะ ใช้สีธรรมชาติ จะมีตัวมันม่วงค่ะ มีตัวอัญชัน มีตัวฟักทองค่ะ จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ตัวน้ำแข็งของเราจะเป็นน้ำแข็งนมสดแท้100%แล้วก็จะเป็นซอสไข่เค็ม
ชีวิตชีวาที่สองจ้ะ
ฟริโนเกจะเป็นบิงซูชานมเออร์เกรทานคู่กับไข่มุกน้ำตาลทรายแดงสูตรไต้หวันแล้วก็เฉาก๊วยไต้หวัน ตัวบิงซูของเรานะคะ จะทำมาจากชานมเออร์เกรไข่มุกนะคะ จะเคี่ยวเป็นสูตรไต้หวัน ต่อไปนะคะ แนะนำเป็นตัวบิงซูทีรามิสุดังโงะก็จะมี 2 รสชาติให้เลือกนะคะ จะมีรสชาติผงถั่วคินาโกะแล้วก็รสชาติมัทฉะข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแครกเกอร์ตามด้วยบิงซูราดด้วยครีมชีส
ต่อไปเลยค่ะ
Salty egg yolk ดังโงะ bread ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นคัสตาร์ด bread ขนมปังฮอกไกโดเคลือบด้วยครีมคัสตาร์ด หน้าขนมปังจะกรอบๆคัสตาร์ดค่ะ top ด้วยดังโงะแล้วก็ซอสไข่เค็ม
ยังมีเครื่องดื่มอีกค่ะ
จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ เป็นชีวาพาราไดซ์ค่ะ เป็นชาเออร์เกรนะคะ mix กับใบมะกรูดแล้วก็น้ำเลมอนค่ะ
วันนี้หลีขอการันตีความอร่อยที่ไม่ธรรมดาให้กับมัทฉะทีรามิสุดังโงะ Salty Egg Yolk บัวลอยปิงซูให้กับชีวิตชีวาสาขา The Circle ราชพฤกษ์ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Cheevit Cheeva สาขา The Circle ราชพฤกษ์ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ภายในโครงการ The Circle ราชพฤกษ์โซนด้านหน้า ตรงข้ามแมคโดนัลล์ครับเบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดรับพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูชีวาพาราไดซ์กับร้าน Cheevit Cheeva สาขา The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ ชาเออร์เกรย์ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป ตามด้วยซีรัปรอให้ชานั้นเย็น เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งลงไป บีบมะนาวคนให้เข้ากัน แล้วแต่งด้วยใบมะกรูด kaffir lime leaf และเลมอนเนดเราจะได้ชีวาพาราไดซ์ที่อร่อยและสดชื่นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดคารี่เมชือ